เป็นจังใดงามบ่กรุงเทพมหานคร งามคักงามแน่เด้อพี่น้อง พี่น้องโอ้ยอลังการ ด้านหน้าห้าง เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่งซอยกันแน่ความสวยงามกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะสบายดีพี่น้องสู่ผู้สุคนได้พี่น้องเด้อตอนนี้บางจุนกาอยู่บนสกายวอล์กตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะจุดเชื่อมต่อระหว่างห้างแพลทินัมไปยังเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้องเนาะซึ่งเมื่อนี้บางจุนกาสิพามาชมความสวยงามความเจริญรุ่งเรืองของเมืองไทยอีกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้เน้นความสวยงามเลยพี่น้องเด้อกรุงเทพมหานครในช่วงประมาณหกโมงเย็นหาทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบางจุนถ่ายก็ประมาณสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเนาะนี่นะพี่น้องช่วงนี้ก็คือแบบเพิ่นเฮ็ดตกแต่งไฟจัดไฟเบิ่งนะพี่น้องสวยงามมากโอ้โหแต่ละห้างต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะพี่น้องนี่เนาะข้างล่างก็มีเรือวิ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะคลองแสนแสบเนาะว้าพี่น้องเลยมีแบบเดินทางแบบครบจบเลยเนาะตึกนั่นเพิ่นเล่นไฟสวยมากเลยพี่น้องโอ้โหแต่ละตึกของกรุงเทพมหานครช่วงนี้แบบจัดไฟแบบต้อนรับต้นคริสต์มาสวันคริสต์มาสนะพี่น้องเนาะที่จะใกล้จะมาถึงนี้เดี๋ยวพาไปชมตรงบริเวณอ่าด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะพี่น้องเนาะอันนี้คือสกายวอล์กตรงนี้แบบโอ้เพิ่นมาใส่แบบเป็นจุดไฮไลท์ <laughs> สกายวอล์กเมืองไทยเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้วพี่น้องเอ๋ยมีแต่ชาวต่างชาติเนาะมากับเพิ่นกสิพากันมาถ่ายรูปกันเต็มเลยพี่น้องโดยเฉพาะจุดที่อ่าเดินทางไปยังบิ๊กซีราชดำริเนาะพี่น้องนี่เพราะว่าแถวนี้เป็นแบบศูนย์การค้าติดต่อกันนะพี่น้องเนี่ยเนาะคือสวยงามมากๆกรุงเทพมหานครในยามค่ำคืนเดี๋ยวจังได้พี่ๆ เอฟ ซี ที่เขามารับชมกับบ่าวคำจุนกับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนมีแรงสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งนี้เด้อพี่น้องฝั่งนี้เดินทางไปประตูรามเนาะเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่แบบรถกำลังเลิกงานนะนะพี่น้องแบบเพิ่นกำลังเป็นเวลาที่แบบเร่งด่วนเนาะรถกระสิหลายแบบนี้เหรออ๋อกรุงเทพมหานคร อันนี้คลิปบ่าวคำจุนกะถ่ายช่วงเย็นๆเนาะพี่น้อง สิบแปดนาฬิกากับเพื่อถ่ายคลิปแล้วกับพอดีทุ่มหนึ่งพอดีเดี๋ยวเราจะเดินไปจนถึงนู่นเลยรับรองแบบมหานครในยามค่ำคืนนี่ช่วงนี้บ่ผิดหวังแน่พี่น้องคือเพื่อจะแบบจัดตกแต่งไฟแบบตลอดแนวทางเลยตลอดถนนเลยนะพี่น้องแต่ละห้างนี่คือแข่งกันจริงๆแข่งกันแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวดึงดูดลูกค้ามาเที่ยวห้างเนาะตรงนี้พี่น้องเอ้ยอ๋อสวยงามจริงๆพี่น้องไผว่าบ่งามมาคำจุนสิเถียงเลยนะไผว่าบ่งามนี่เถียงเลยเนาะสีสันเบิ่งแน่พี่น้องอ๋อขนาดบิ๊กซีเพิ่นก็ยังตกแต่งไฟสวยเลยไปเดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปชมต้นคริสต์มาสด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์อีกเนาะพี่น้องเนาะอย่าพาเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็ฝากรับชมกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะเอาความมักฮักในการทำคลิปของเราก็ฝากกดไลค์ด้วยพี่น้องเด้อหนึ่งไลค์ก็พอพี่น้องเอ้ยป้ากรุงเทพมหานครในยามค่ำคืนเซ็นทรัลเวิลด์นี่ทุกๆปีนี่จัดเต็มทุกปีพี่น้องเอ้ยบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนี่เนาะพี่น้องสกายวอล์กตรงนี้เป็นจุดท่องเที่ยวของเมืองไทยไปแล้วคือผู้ใดเดินทางมาตรงจุดนี้ก็ต้องแบบถ่ายรูปคู่กับรถติดคู่กับด้านหน้าบิ๊กซีคู่กับอ่าด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์เบิ่งแน่พี่น้องไปเดี๋ยวเรามาชมฝั่งนี้กันบอกชาวต่างชาติเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิงเดี๋ยวให้เบิงฝั่งนี้ก่อนอ๋อเบิงเด้อพี่น้องเด้อเป็นจังไดงามบ่กรุงเทพมหานคร งามคักงามแน่เด้อพี่น้องสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยไปเดี๋ยวเราข้ามมาฝั่งนี้ต่อ มาชมฝั่งนี้ชมฝั่งนี้โอ้เซ็นทรัลเวิลด์พี่น้องโอ้ยอลังการด้านหน้าห้างเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งซอยกันแน่ความสวยงามเดี๋ยวเราคอยไปชมบรรยากาศด้านหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์สักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะปุ่นสกายวอล์กตรงนู้นเพิ่นก็มีติดไฟนะ Happy New Year โน่นโน่นพี่น้องเนาะอ๋อโคป้ายโฆษณานี่เป็นไฮไลท์ของย่านนี้ไปแล้วพี่น้องฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นบิ๊กซีราชดำริเพิ่นบ่ค่อยบีบแตรกัน คือเพิ่นสิวิ่งเลนไผเลนมันเลยเนาะเดี๋ยวเรามาชมตรงนี้สักนิดหนึ่งเพราะว่าเราเห็นเพิ่นจัดต้นคริสต์มาสอยู่เห็นเนาะเพิ่นตกแต่งแบบสวยงามมากเลยมีจุดถ่ายรูปสวยๆข้างล่างก็สิเป็นคริสต์มาสเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งโน้นอ๋อเบิ่งไหนเอ่ยพี่น้องเอ๋ยตึกสูงมหานครตึกสูงตึกสูงสูงทางนั้นฝั่งซ้ายมือเฮาก็จะเป็นบิ๊กซีราชดำริปะเดี๋ยวเฮาไปชมต้นคริสต์มาสเซ็นทรัลเวิลด์โอ้ถ้าเพิ่นมีบันไดเลื่อนลงนี่คือสิดี <laughs> เดินแน่เดินแน่ออกกำลังกายขาตรงนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์เนาะพี่น้องจะมีสายเจ็ดเจ็ดสายหนึ่งสี่สายหนึ่งผ่านเยอะเนาะสายห้าสี่ก็ผ่านเจ็ดสี่นี่เยอะโซนนี้เนาะพี่น้องสายเจ็ดสี่นี่วิ่งเยอะแถวนี้ไปเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามกันต่อ <laughs> คือห้างนี่แบบเป็นห้างที่แบบดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกรุงเทพมหานครเลยนะพี่น้องคือสวยมากเลย